ทาง Facebook Live มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมทักทายกันแล้วก็เข้ามา say hello กันได้นะครับถึงมาแชร์ไลฟ์นี้ได้เพราะว่าเรามีนัดคุยกับหนุ่มๆนะอยู่กันครบเลยพร้อมหน้าพร้อมตามากนะครับสามหนุ่มจาก SDF นั่นเองสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ สวัสัดีนะครับสดใสยามบ่ายมากเลยทีเดียวนะคุณอยู่ครบหน้าเลยวันนี้3ท่านนี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนว่าใครเป็นใครใน
บ
SDF ที่มาคุยกับเราวันนี้ครับ
ผมไทยมือเบสครับ
ครับคุณไทย
ผมแชมป์ร้องนำครับ
ครับคุณแชมป์
ผมเบียร์มือกีตาร์ครับผม
ครับคุณเบียร์นะครับครบถ้วนเลยแล้วก็เบียร์เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เบียร์มานานยังอะครับ
มาได้ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อกว่าจะแบบเข้าที่เข้าทางใช้เวลาไหมครับคุณเบียร์
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าเราพอดีเราเจอโควิดพอดี
ครับ อ๋อฮะ
มันก็เลยมีเวลาได้เจอกันได้ปรับตัวกัน
ครับ
ง่ายขึ้นครับ
ยากไหมอ๋อง่ายขึ้นใช่ไหมพอมีเวลาก็เลยง่ายขึ้นใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับต้องมาจูนอะไรกันบ้างครับกับคุณไทยคุณแชมป์อะครับคุณเบียร์
ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบ เคมีทางด้านดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อือฮึ
ผมก็เพิ่งมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่
ครับ
พี่ๆก็ค่อนข้างให้อิสระครับ
ครับแล้วคุณแชมป์คุณไทยมีการต้อนรับคุณเบียร์ไงบ้างครับ
ก็มาได้ปีกว่าแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะไปแล้วฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิอยู่ก่อน <laughs> เพิ่งปล่อยเพลงใหม่เองมีการต้อนรับยังไงบ้างอะครับ
<laughs> ก็จริงๆแล้วการทำงานก็อย่างที่บอกครับมันอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการปรับจูนกันพอสมควรเพราะว่า เบียร์เองยังไม่เข้าใจในช่วงแรกยังไม่ค่อยเข้าใจรูปแบบการทำงานของการเป็นศิลปินในการ create เองอะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ
พยายามสอนน้องแนะนำน้องแล้วก็จริงๆแล้วเขาหัวไวครับก็แบบ
ครับ
ใช้เวลาไม่นานก็ปรับจูนกันได้ครับ
อ๋อนะครับแล้วก็เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยเนาะมาถึงเพลงใหม่ยังฝืนนะครับเพลงนี้ต้องถามที่มาที่ไปก่อนเลยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะครับเพลงนี้
จริงๆแล้วเพลงนี้ทางพี่โจเหมือนเพชรอมระเนี่ยแต่งให้เราไว้สัก
ครับ
4-5 ปีที่แล้วแล้วครับ
อุ๊ยนานแล้วนะ
นานแล้วครับแล้วก็
ครับ
นั้นแชมป์ก็แค่แบบเหมือนกับว่าเอามาเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องลงในเพจวง
ครับ
แล้วก็มีคนดูประมาณแบบหลายแสน
ครับ โอ้โฮครับ
ครับแล้วก็พอดีเราย้ายค่ายมาอยู่กับทางข้าวสารแล้วก็พี่โจเองก็มาดูแลที่นี่ด้วย
ครับผม อ๋อครับ
เราก็เลยคุยว่าเฮ้ยพี่โจหรือเอาเพลงนี้ที่พี่โจเคยแต่งไว้ให้อะมาทำไหมเพราะว่าเหมือนแฟนเพลงเขาน่าชอบเพราะว่ามันมีความเป็น SDF ค่อนข้างสูง
ครับผมโอ้ก็เลยทำให้
แล้วพี่โจก็เลยเคาะเพลงนี้
อ๋อเลยได้ไปต่อของเพลงนี้ที่แบบเขียนไว้นานมากๆแล้วนะครับแต่ณวันนั้นน่ะจนถึงวันนี้ทำไมถึงมันใช้เวลานานจังเลยอะถึงตัดสินใจว่าได้เวลาของเพลงที่ต้องทำงานแล้วล่ะอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ก็เรารู้สึกว่าคือช่วง10 ปีที่แล้วใช่ไหมครับเราก็ปล่อยซิงเกิลหลายเพลงแหละก็ปล่อยมาแล้วก็เหมือนกับว่า
ครับ
ตอนนั้นสมาชิกก็เริ่มเหลือ2คนแล้ว
ครับ
พี่แฮกก็กลับไปทำกับ Clash ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เลยแบบเหมือนกับว่าพยายาม หาอะไรที่แปลกใหม่ณตอนนั้น แล้วเรารู้สึกว่าพอย้ายค่ายใหม่แล้วเนี่ยสิ่งที่แฟนเพลง
ครับ
ต้องการแล้วก็โหยหาที่สุดคือความเป็น SDF
ครับ
ด้วยดนตรีแล้วก็เนื้อหาเมโลดี้เราคิดว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ตอบโจทย์
อืม
กับแฟนเพลงที่รอเพลงแนว
อือฮึ
SDF อยู่ครับผม
อ๋ออย่างงี้นี่เองนะครับจนกระทั่งพอต้องมาทำเพลงนี้ด้วยกันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจาก4-5ปีที่แล้วไปเยอะไหมครับเพลงนี้หรือว่าส่วนผสมก็เดิมๆแหละแค่เอามาทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น
คือจริงๆแล้วมันมีความแปลกใหม่ตรงเรื่องของลายกีตาร์ของเบียร์แล้วก็คือจริงๆแล้วฉันมองว่าดนตรีมันเป็นแฟชั่น
ครับ ครับ
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในทุกๆปีอะครับแต่ว่าเราจะประยุกต์ยังไงให้มัน modern บวกกับความเป็น SDF ด้วยมันยากตรงนี้
อื ม ครับ
เราก็เลยค่อนข้างที่จะ
อือฮึๆ
brainstorm มันเยอะแล้วก็ create ส่วนต่างๆของเพลงคือมันจะเป็นเพลงที่ ไล่อารมณ์
ครับ
ตั้งแต่0ถึง100ในเพลงนี้ถ้าได้ฟังกันมันจะแบ่ง part ชัดเจนว่า เริ่มเล่าเรื่องมาโดยที่ใช้กีตาร์โปร่งเป็น ballad rock
ครับ อือฮึๆ
แล้วพอ hook ที่2เนี่ยก็จะเริ่มมีการใช้กลองไฟฟ้าใช้เสียง synth เข้ามาให้มันดู modern ขึ้นแล้วก็มีความ
ครับ อ๋อ
เริ่มแบบเหมือนบิ้ว เหมือนว่าเอาง่ายๆคือตอนแรกน้ำตาจะไหลแล้วก็น้ำตาคลอเริ่มจะไหล แล้วพอเข้า
ครับ
solo band เนี่ยคือร้องไห้โฮละ
โอ้
จนจบเพลงก็เป็น
ฮะ
full band เนี่ยครับผม
ครับผมอุ๊ยคือตั้งใจเลยว่าอยากจะให้มันไต่ระดับแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้แต่ละคนไปดูแล
ใช่ครับ
part ตัวเองยังไงบ้างอย่างคุณแชมป์คือเรื่องของการร้องถูกไหมอย่างคุณเบียร์เห็นว่าก็ต้องมีส่วนผสมของกีตาร์นี่คือแน่นเลยอะหนักหน่วงเลยอะเราทำการบ้านแล้วใส่ลงไปยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ
ก็จริงๆตอนทำเพลงนี้
อืม
เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะครับ มันก็เลยกลายเป็น
ครับ
ช่วยกันทำช่วยกันออกแบบ Sound Design ทุกอย่างส่วนเรื่อง part กีตาร์เนี่ยเพลงนี้นี่
อ๋อ ครับ
เบียร์จำได้ว่ามันเล่นง่ายเลยครับเพราะว่าเราเล่นตามอารมณ์ตามความรู้สึกเลยครับเราไม่ได้แบบ
อือฮึๆ
วางแบบแผนว่าเราจะเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
ครับ
ก็เลยออกมาค่อนข้างจะรับกับในเพลงเพราะว่าเรารู้สึกแบบไหน เราก็เล่นไปแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอืมก็คือใส่เต็มที่ตามที่เรารู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้นลงไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ
จนจบเพลงคุณไทย part เบสมันยากไหมคุณไทย
ก็เพลงนี้ก็ ดูแลเบสแล้วก็กลองพวก rhythm อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เอาจริงๆก็ตอนทำก็อยู่ด้วยกันทั้งวงแหละครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ อือฮึ
แชมป์หรือเบียร์ก็สามารถมาเสนอแนะในการเล่นเบสของเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อบอกได้ตลอดใช่ไหมไม่ว่ากันถูกเปล่า
ได้ทุก ตำแหน่งได้หมดครับผมเราแชร์ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
อะฮะ ครับ โอ้แล้วคุณแชมป์เองใส่ดีไซน์การร้องใส่ทุกความรู้สึกลงไปยากไหมครับเพลงนี้
จริงๆถ้าตั้งแต่ร้องเพลงมาฉันว่าเพลงนี้ยากสุด
ครับ
ยากที่สุดเพราะว่า
เออมันยากยังไงอะ
มันยากตรงที่ว่า เนื้อเพลงมันมาดีอะครับเนื้อเพลงมันมาแบบ
ครับ
มันมีคำที่มันต้องใช้อารมณ์เยอะ
อืม
มันต้องโยนอารมณ์ความรู้สึก ไปลงไปขยี้กับคำคำนั้นนะเพราะว่าคำ
อ๋อ
มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวด
ครับ
ถ้าเราร้องโดยที่แบบอารมณ์ไม่ถึงอะมันจะไม่เศร้า
อะฮะ
เราเลยต้องแบบใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะ
อ๋อถ้ามัน น้ำหนักไม่พอเนาะเออๆๆ
ใช่ครับใช่ๆก็เลย คือเหนื่อยมากเพลงนี้บอกเลยว่าพออัดร้องเสร็จคือแบบปวดหัวเลยเพราะว่ามันใช้อารมณ์เยอะมาก
ครับ โอ้โฮเข้าใจเลยแล้วทั้งหมดทั้งมวลกว่าจะเสร็จเป็นเพลงนี้มาได้เราใช้เวลากันอยู่เท่าไรครับเพลงนี้
ก็เป็นเดือนเนาะ
เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนอยู่ครับ
โอ้โฮนานนะนะครับแล้วพอเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วมานั่งฟัง master พร้อมกันความรู้สึกเป็นไงบ้างอะครับ
รู้สึกว่า มันลงตัวมันกลมมันอิ่ม
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าพอเราทำแล้วเนี่ยเราตั้งโจทย์ไว้แล้วว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลง SDF ที่เป็น SDF จริงๆแล้วพอปล่อยออกมาแล้วก็รู้สึกว่าแฟนเพลงเข้าใจ
ครับ เนาะแล้วก็สมดั่งใจเราด้วย
เขาฟังแล้วจะนึกถึง เขาฟังแล้วจะนึกถึงเอ้ยผมนึกถึงทำไมไม่คิดดีๆเลย ผมนึกถึงดีๆที่รับจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือตรงกับโจทย์ที่เราวางไว้ครับ
อือๆๆ ครับ ครับนี่คือกระแสตอบรับที่ได้รับกลับมาเป็นไปตามที่คิดพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับทีนี้ใน part ของ MV ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน MV นี่เส้นเรื่องทั้งหมดแล้วโครงเรื่องทั้งหมดแล้วมันเกิดขึ้นมาจากความคิดของใครอะครับ
จากทางทีมงานครับผู้กำกับก็เสนอมาว่าแบบอยากให้เป็นเรื่องราวแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเออก็ดีก็แปลกดีครับ
ครับ ครับ
มันเหมือนแบบมันมีความซับซ้อน
แล้วก็เลยทำให้เป็นการเดินเรื่องแบบนี้อือฮึ
มันมีความซับซ้อนของบทอยู่มันไม่ได้แบบว่าเล่า1 2 3 4มันเล่าแบบ
ครับ
1แบบ2 3กลับไป1 4 5กลับไป3อะไรเงี้ยครับมันมีการย้อนเวลา
อือๆๆ อื อๆๆๆครับ
อะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเอาจริงๆมันลึกซึ้งมากเลยทีเดียวเนาะแต่ต้องตั้งใจจริงๆไงที่จะให้คุณผู้ฟังได้ฟังไปแล้วก็รู้สึกตามเนื้อหาของ MV ไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะเออนะครับอะก็อย่าลืมนะคุณผู้ฟังเข้าไป
ใช่ครับ
search ดูกันได้ใน YouTube เลยนะครับก็ search ยังฝืนแล้วก็ตามด้วย SDF ก็จะเจอสำหรับ MV เพลงนี้แล้วก็ไปแชร์กันเยอะๆไปเม้นต์กันเยอะๆจะได้ให้กำลังใจสำหรับพี่ๆ SDF ด้วยนะครับทีนี้ มองไปถึงเพลงหน้าหรือยังอะครับว่าเพลงต่อไปของพวกเราจะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้อะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเรามีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะ ก็เลยมีเพลงสต็อกไว้เยอะ
ครับ
ครับผม
อือฮึ
ก็มีทั้งเพลงเร็วเพลงช้าแต่ว่าก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะปล่อยเพลงไหนแต่ใจวงอ่ะอยากปล่อยเพลงเร็วครับ
ครับ อ่ะก็ติดตามกันละกันก็เชื่อว่าทุกเพลงไม่เคยทำให้คุณผู้ฟังหรือว่าแฟนคลับผิดหวังเลยทีเดียวนะครับทีนี้เองเนี่ยคุณผู้ฟังอยากจะรู้ว่ามุมยังฝืนของแต่ละคนเป็นยังไงเนี่ยเอาจริงว่าเขาเคยเล่าไปแล้วในช่องของเขาเองถูกไหมฮะมีการลงไว้แต่ละท่านเลยอ่ะแต่ขอแบบสรุปคร่าวๆของแต่ละท่านอีกทีในไลฟ์เราได้ไหมเราอยากฟังแบบมุมยังฝืนแต่ละคนเนี่ยว่าโมเมนต์ณวันนั้นที่เล่าอ่ะเล่าซ้ำก็ได้นะแต่แบบย่อให้เราฟังหน่อยสิ
ครับผมก็สำหรับผมก็ยังฝืนถ้าเราฝืนให้ถูกคนถูกที่ถูกเวลาครับมันก็อาจจะ
ครับ
กับคำว่ายังฝืนครับผม
อือฮึอือฮึ ครับ
ของแชมป์ก็จริงๆแล้วมันกับว่าที่เราแบบโดนหลอกเนี่ยเราไม่ได้โง่นะ
ครับ ครับ
แต่เพราะรักอ่ะเราเลยแกล้งโง่ยังฝืนให้เขาหลอก
เออเข้าใจเลยเออครับ คุณเบียร์
ของเบียร์เบียร์จะเป็นคนแบบค่อนข้างเก็บอาการเก่งครับ จะเป็นคนแบบ
อะฮะ
รู้เรื่องเห็นกับตาทุกอย่างแต่เบียร์จะทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเบียร์จะยอมฝืนอยู่ตรงนั้นก่อนครับ
ครับ ครับ
แล้ววันหนึ่ง เบียร์ก็ไปเลยครับโดยที่ไม่มีการแบบพูดร่ำลาอะไรเลย
อือๆๆ
แต่คนเราทำผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเบียร์ออกไปจากชีวิตเขาเรื่องอะไรแต่ว่าเขาไม่มีทันได้แบบ
ครับ
แม้กระทั่งแก้ตัวกับเบียร์หรือตั้งตัวตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเบียร์ก็จะฝืนทำทุกอย่างอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเบียร์ก็ไปเลย
ครับ ครับ นี่ไงแต่ละคนก็จะมีมุมของตัวเองอืมครับใช่แต่ท้ายที่สุดแล้วคือก็ย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งคือเพราะว่าเรารักกันเนาะ
เพราะว่าไม่มีใครอยากฝืนครับ
ครับ
มันก็เลยต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้คงจะรู้สึกแบบนี้เคยรู้สึกแบบนี้แล้วก็ใช้เพลงนี้ในการเป็นตัวแทนความรู้สึกณวันนั้นได้หรือว่าณวันนี้ได้เลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆนะครับจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาแบบร้องสดให้เราฟังใช่ไหมอ่ะ
ครับผม ไม่ได้เตรียมเลยครับ
ไม่มีใช่ป่ะ เหรอไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังถ้าอยากจะเห็นแบบ
ไม่มีเลย
performance ของเขาก็ตามดูพี่ๆผ่านทาง YouTube หรือว่าอะไรก็ได้เนาะซึ่งมีหลายช่องทางมากๆแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ๆฝากช่องทางเข้าไปติดตามทั้ง MV แล้วก็เพลงของพี่ๆหน่อยสิครับแล้วก็คิวงานต่างๆพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ MV นะครับก็ไปดูได้ที่YouTube
ครับ
Channel ข้าวสาร Entertainment นะครับส่วนข่าวสารของพวกเราก็ เพจ Facebook ของข้าวสาร Entertainment แล้วก็เพจ Facebook ของ SDF Band ครับผมก็จะ
ครับ
พวกเราอัปเดตตลอดครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็จะมีจริงๆแล้วจะมี Open Chat ของแฟนเพลงด้วยนะครับใครที่แบบว่า
โอ้ดีจังเลย
ชื่นชอบพวกเราก็อันนี้เป็นของน้องๆแฟนคลับทำให้
ครับ
นะครับก็เข้าไปพูดคุยกันได้แต่ว่ามันจะอยู่ในเพจวงแหละลองหาดู
ครับ
มีโพสต์ไว้อยู่ครับผมลองดูครับ
ก็ไปตามกันเยอะๆนะครับเบียร์ฝากอะไรไหมเบียร์คุณเบียร์
ก็ฝากเพลงใหม่ของ SDF ด้วยนะครับยังฝืนครับที่
ครับ
Channel ข้าวสาร Entertainment นะครับ
ครับตอนนี้คุณเบียร์เข้าที่เข้าทางแล้วเนาะอยู่กับพี่ๆเขา
อ๋อเข้าที่เข้าทางดีครับมีความสุขดีครับ
<chuckles> นะครับอ่ะก็เดี๋ยวตามต่อแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับพี่ๆ3ท่านต่อไปกันละกันนะเดี๋ยวเพลงหน้าแวะมาคุยกันอีกนะ
ได้ครับผม
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ